หลังจากไปพูดคุยกับเจ้าของสวนที่นำพันธุ์มาจำหน่ายและสอนวิธีการดูแลทุกขั้นตอน และไปดูมะยงชิดมะปรางหวานที่เขาได้ตำแหน่งจากการประกวดกันมาแล้ว ช่วงนี้โอและแจ็คเขาบอกเราไว้ว่าจะพาพวกเราชาวเกษตรพาลุย มาลุยกันถึงสวนปลอดสารพิษ จะสนุกสนานได้ความรู้อย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปลุยกันถึงหน้าศาลากลาง ซึ่งมีงานมะยงชิดมะปรางหวานที่จังหวัดนครนายกกันแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาลุยกันถึงสวนของคุณลุงที่ปลูกมะยงชิดแล้วก็มะปรางหวานครับ
ครับเรามากันทำไมครับที่นี่เห็นมีแต่สวนเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วครับคุณแจ็คครับที่นี่ครับเรามาเอาความรู้จากคุณลุงครับว่าตั้งแต่การปลูกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยครับมะยงชิดมะปรางหวานมีความยากง่ายเพียงใดกว่าที่เราจะได้ผลผลิตเหลืองๆไปกินกันอร่อยๆเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ใช่แล้วครับไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับ
คุณลุงครับคุณลุงรู้จักเจ้าของสวนมะยงชิดมะปรางหวานที่นี่ไหมครับ
โอ้โหรู้ที่
ใครครับคุณลุงครับ
ใครครับ
ก็ตัวลุงเองนี่แหละ
อ๋อคุณลุงเองครับสวัส
สวัสดี
<laughs>
ดี
ครับ
หวัดดีหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณลุงไม่ทราบว่าคุณลุงชื่ออะไรครับผม้
โอ ชื่อลุงสวัยศรียา
ลุงสวัย
เนี่ยเป็นเจ้าของสวนที่นี่ครับ
อ๋อ
โอเคงั้นพวกผมขอเรียกคุณลุงไหวแล้วกันนะครับ
ครับ โอ้ได้เลยครับโอเคโอ้สบาย
ครับ
โอ้โห
มากครับ
คุณลุงปลูกมะยงชิดกับมะปรางหวานที่เนี่ยครับนานหรือยังครับ
ครับ โอ้ลุงปลูกมาตั้งแต่พ.ศ. 25นู่นน่ะ
ครับ
อืมครับ
เนี่ยปลูกมาแล้วก็
แสดงว่าหลายปีมากเลย 25 35 45 20กว่าปีนะครับ
โอ้หลายปี โอ้ใช่
20 กว่าปีเลย
เนี่ยปลูกมา
เกือบจะ 30 ปีแล้วด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เริ่มปลูกเนี่ยครับปลูกยังไงครับใครเป็นคนเริ่มต้นให้คุณลุงปลูกอะครับ
โอ้ตอนแรกเนี่ยลุงก็ไม่มีความรู้นะเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรเนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับทีนี้ลุงก็ไปได้ความรู้มาจากเจ้าหน้าที่
ครับ
จากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายกเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาก็มาสอนวิธีการปลูกการดูแลรักษาอะไรต่างๆเนี่ยให้
ครับ
แล้วลุงก็ทำตามเจ้าหน้าที่มาบอก
อืม
อ๋อครับ
นะ
ครับ
คือมันได้แล้วมันก็ได้ผลขึ้นมา
ใช่ทีนี้ทำตามหลักวิชาการเจ้าหน้าที่เขามาบอกนะ
อืม
ครับ
โอ้โหแล้วต้นไม้มันโตเร็วอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
โห
การปลูกการอะไรนี่เตรียมหลุมเตรียมดินอะไรเนี่ยทำตามเขาบอกอ่ะ
อ๋องั้น
โอ้
ก่อนอื่นเลยครับคุณลุงครับเริ่มอยากเห็นสวนคุณลุงแล้วคุณลุงพา
ครับ โอ
ครับ
ไปชมสว้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับครับ
โอ
เชิญขอ
เชิญนะครับ
เคเชิญคุณลุงนำเลยครับ
รบกวนเชิญคุณลุง
เดี๋ยวไปเลยครับครับ
ครับโอเค
มะยงชิดเนี่ยนะกับมะปรางหวานเนี่ย
ครับ
ครับ
การดูว่าลักษณะของมันเนี่ยเราไปดูที่ต้นที่ใบเนี่ยจะดูไม่ออกหรอก
ครับ ใช่เหมือนผมเลยผมยังสับสนอยู่เลยครับ
เพราะว่า
อืมผลมันก็คล้ายๆกันนะครับ
พวกนี้มันแบบว่ามันตระกูลเดียวกัน
ใช่ครับ
ครับ
กว่าเราจะรู้นะเราต้องไปกินลูกมันอะถ้าหากว่าเป็นมะยงชิดนะ
ครับ
ครับ
ลูกดิบมันจะเปรี้ยว
ครับ
แต่ลูกโต ไอ้ส่วนมะปรางหวานเนี่ยลูกดิบมันจะมัน
ครับ ครับ
พอสุกแล้วหวานเลย
อ๋อ
นี่แหละเขาถึงแยกได้บางคนก็
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามะยงชิดมะปรางหวานมันเป็นยังไงฮะ
ครับแล้วคุณลุงพอจะมีวิธีแยกดูต้นดูอะไรเผื่อมันไม่มีลูกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
โอ้
เราพอจะดูด้วยตาได้ไหมไม่รู้อะครับ
ดูไม่ออก เนี่ยลูกมันออกมามันจะลูกโตเนี่ย
ลูกมัน
ลูกเท่า
อ๋อลูกนี้สุกครับประมาณนี้ฮะแต่ว่า
ไข่เป็ดเลยอ่ะ เนี่ยมันก็เริ่มจะสุกเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยแล้วลูกเนี่ยมันเป็นรุ่นสองนะเนี่ย
คุณแจ็คลองชิมลูกดิบไหมครับ
ลูกดิ
ว่ามีรสชาติยังไงอย่างที่คุณลุงบอกครับ
ผมว่าคุณโอ้ชิมดีกว่าครับ
มันหวานนะ
มันหวานนะครับ
หวานตา
คุณแจ็คลอง
ผมว่าคุณโอ้ดีกว่าครับ
ไม่ใช่ว่า
ผมรู้ว่าคุณเป็นนัก
ผมถนัดแต่ของเหลืองๆครับสุกๆผมชอบครับ
ผมรู้ ผมรู้ว่าคุณเป็นนักชิมครับคุณเลยครับ
เนี่ยครับ
ผมไม่ชิมของเขียวๆครับ
ครับครับเดี๋ยวลุงจะพาไปดูเป็นมะปรางหวาน
โอ้
ครับ
แล้วว่ามันลักษณะมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมว่าจะขอชิมมะยงชิดก่อนว่ามีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยว
โอ้เอาได้เลยเนี่ยได้เลย นั่นแหละ
อันนี้เป็นลูกที่สุกนะครับอันนี้คือสุกจนเน่าแล้วใช่ไหมครับคุณลุง
อันนี้เพราะว่า มะยงชิดลุงเนี่ยปลอดสารพิษ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้พวกสารเคมีมา
ครับ
ครับ
ทำการฉีดพ่น
และครับ
เวลานั้นมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติมีแมลงมีหนอนเจาะโดยมากก็จะใช้แบบว่าใช้ยาสมุนไพร
ครับ ครับ อ๋อ
พวกใช้พวกเม็ดสะเดาเนี่ยพ่น
อ๋อ
นะครับมันจะทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมไม่เสียด้วย
อืมครับ แบบเป็นรูๆอย่างเงี้ยครับคุณลุงครับ มันเป็นแมลงศัตรูพืชอะไรครับที่ไปเจาะรูแบบนี้ครับ
โอ้ถ้ารูขนาดนี้นะไม่ใช่ตัวแมลงแล้ว
ครับ
อันนี้มันนก
นกอ๋อ
นก
นกมันกินเป็นนะแล้วไง
ด้านนี้มี มะปรางที่ยังสุกอยู่แล้วก็ยังไม่โดนนกกินครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ท่านผู้ชมดูว่า
พร้อมหรือยังครับท่านผู้ชมพร้อมจะรับชมคุณโอ้ทาน
รสชาติของ
มะยมหรือยังครับ
เดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติของมะยงชิดกันว่าลักษณะรสชาติเป็นยังไงครับคุณลุงครับ
ครับครับ เนี่ยนั่นบัวเยี่ยมครับ
อือหือ
เนี่ย
อืม
มันก็ยัง
ทำไมครับคุณ <laughs> ทำไมครับคุณโอ้
มันยังไม่ มันยังไม่
ผมกัดโดนรูครับ
อ๋อ
เนี่ยแสดงเนี่ย
ทีมงานช่วยขอยให้ผมสักลูกได้ไหมครับ
ไม่ อย่างนี้ยังดีนะฮะ
ครับ
ถ้าไปกินตัวหนอนเนี่ยเรากินตัวหนอนเนี่ยไม่ตายอ่ะ
ครับ อ๋อหนอนไม่ตายคุณโอ้ตาย
ถ้า ไม่ใช่ถ้าไม่ตายทั้งสองอย่างเนี่ยแต่ถ้าหากว่าไปกินไอ้ที่เขาพ่นสารเคมีไอ้พวกสารเคมีไว้นะ
ครับ ครับ
เรียบร้อยเลย <laughs> ไม่มี
อืม
ใช่ใช่เลยครับ
เหลือ อันนี้จะปลอดภัย
ทั้งคนทั้ง
ครับ
กว่าครับ
หนอนเลย
แต่ว่ารสชาติจากที่กัดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
รสชาติของมันเนี่ยครับจะรู้สึกว่ามีรสชาติที่หวานมากกว่าเปรี้ยว
ครับ
คือจะหวานกลมๆมากกว่าเปรี้ยวครับ
ครับ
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 อันนี้ยังไม่งอมจัดนะถ้างอมจัดๆนะมันจะหวาน หวานอย่างเดียวเลยไม่เปรี้ยว
ขนาดมีรูอย่างนี้ยังไม่งอมจัดเลยครับคุณลุงครับ
โอ้ยังไม่งอมจัดอันนี้มันเจาะพวกแมลงมาเจาะก่อน
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วอย่างมะยงมะปรางอะครับ
อ๋อมาปางว่าโอ้จะอร่อย
ให้คุณลุงพาไปดูพาไปดูมะปราง
เชิญเลย
พาไป
หน่อย
ครับครับ
ดูมะปรางดีกว่า
ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า
ครับครับ
คุณลุงด้านไหนมีมะปรางบ้างครับคือพวกผมอยากจะดูเรื่องของมะปรางบ้างครับ
โอ้ยมะปรางก็อยู่กับหลังลุงนี่ไง
อ๋อนี่เองเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่ามะปรางหวาน
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
ไม่เชื่อลองชิมดูสิ
งั้นเชิญคุณลุงกระโดดเอาให้หน่อยพวกผมหน่อย
ลูก โอ้ย
โอ้ยคุณแจ็คบ้าหรือเปล่าไป
ลุงโดด
ใช้
ผมล้อ
ไม่ถึง
คุณลุง
เล่นครับคุณโอ้
อ่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับนักชิมมือหนึ่งอย่างผมจะลองพิสูจน์เอามาชิมให้ท่านผู้ชมดูว่ารสชาติของมะปรางหวานเนี่ยครับอร่อยแค่ไหนครับสักครู่นะครับ
โอ้ไม่ถึงครับ ครับ
เออปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชม
ได้ ผลยังครับ
นี่คือมะปรางหวานนะคุณแจ็คครับ
ครับ
ผมจะลองชิมนะครับท่านผู้ชมครับว่ามีรสชาติหวานเหมือนที่เขาล่ำลือว่ามะปรางหวานเมืองนครนายกเนี่ยครับหวานยังไง
ครับ ครับ
ครับ
รสชาติดีครับท่านผู้ชมครับ
เออ อร่อยจริงๆนะ
ครับ
ครับ
เนี่ย
รสชาติแบบว่ามันรู้สึกว่าความหวานของมันเนี่ยครับจะดีมาก
ใช่
ใช่
เลย
คล้ายๆมะม่วงนิดนึงนะฮะเนื้อของมัน
ใช่อันนี้
ลูกที่ยังไม่สุกเนี่ยครับที่คุณลุงบอกว่ามันเนี่ยมันจะมีรสชาติมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เป็นมันไม่มีรสเปรี้ยวลองชิมดูได้เลย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนอกจากที่เราจะพิสูจน์ลูกสุกกันแล้ว
เออ เออ
เราจะมาลองให้คุณแจ็คครับ ลองพิสูจน์ชิมลูก
ครับตามผมบ้างครับท่านผู้ชม
สุก ลูกที่ยังไม่สุกกันดีกว่าครับคุณแจ็คครับเชิญทางด้านนี้นะครับ
ครับครับ
ด้านไหนครับด้านนี้นะฮะ
มีลูกหนึ่ง
นะครับ นั่นแหละครับลองชิมได้เลยเนี่ย
เชิญเลยครับคุณแจ็คครับ
อืม อร่อยมากเลย อร่อยมากครับท่านผู้ชม
นี่ก็คืออีกลูกหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะว่ารสชาติยังไงครับ
อร่อยมากนะครับมันมากเลย
อันนี้ที่ มันจะรู้สึกว่ามันจะไม่มีรสชาติของความเปรี้ยว
มันกรอบดีด้วย ใช่มัน ใช่ไม่มีรสเปรี้ยวหรอก
แล้วก็ เนื้อของมันนะครับท่านผู้ชมจะกรอบ การดูแลรักษาเนี่ยครับเวลามีโรคมีแมลงมีศัตรูพืชนะครับนอกจากจะใช้พวก สารธรรมชาติในการดูแลรักษามันเนี่ยคุณลุงใช้อะไรบ้างครับที่เป็นเคล็ดลับของสวนคุณลุงที่จะให้ผลผลิตออกมาดีอะครับ
ครับ ใช่
โอ้ครับโดยมากพวกมะยงชิดมะปรางหวานนี่โรคอะไรต่างๆมันก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่
เช็ด ครับ
นะครับรู้สึกว่าจะเป็นพวกเพี้ยเป็นเพี้ยซะมากกว่า
อ๋อครับ
นะครับถ้าเพี้ยลงนี่ลุงก็ไม่ต้องไปใช้สารเคมีอ่ะ
ลุงแล้วลุงใช้อะไรครับ
เพี้ยเนี่ยก็ใช้เครื่องแกงที่
อ๋อเครื่องแกงเนี่ยนะฮะ
เครื่องแกง ที่เราตำสำเร็จแล้วอ่ะ
เผ็ดๆเนี่ยนะครับ
ที่เขาตำแกงเผ็ดแกงส้มใช้ได้
ครับ
ท่านผู้ชมครับคุณลุงผมอยากรู้จริงๆครับว่าคุณลุงใช้เป็นเครื่องแกงกะทิแกงเครื่องแกงส้มหรือว่าเครื่องแกงอะไรในการ
โอ้ โหเนี่ยใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลยครับ
แกงอะไรก็ใช้ได้หมดวิธีการก็ไม่ยากเอาเครื่องแกงมา2 ช้อนแกง
ครับ
ฮะ
แล้วเอามาผสมน้ำ2 ปี๊บหนึ่งอ่ะ20 ลิตร
ครับ
ครับผม
นะครับพอผสมเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำส้มควันไม้ใส่เข้าไปด้วยเ
ครับ
ครับ
พราะว่าเป็นช่วยเป็นยาจับใบแล้วก็เอาผ้าขบางกอง
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เอาเข้าเครื่องพ่นแล้วไปพ่นเลย
อ๋อครับ
แล้วตัวเราไปพ่นแล้วก็ลุงก็ไม่เป็นอันตรายดูลูกไหนที่ลายๆอ่ะแสดงว่าเพี้
นะครับ อย่าง
อ๋อ
ยดูดกินน้ำเลี้ยงนี่แหละเนี่ยมันลงตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ย
เนี่ยคุณลุงครับลองแนะนำให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับคุณลุงว่า
เนี่
ลายๆเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง
ยเกิดจากเพี้ย
ครับ
ตอนนี้มันไปดูดกินน้ำเลี้ยงตอนมันลูกเล็กๆอยู่อ่ะมันจะทำให้ผิวไม่สวย
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
เวลาเราไปขายก็ไม่ค่อยได้ราคาที่ลุงเอาเครื่องแกงมาพ่นเพราะอะไรเชื่อใช่เปล่าเคย
ใช่
เคยตำครับตอนอยู่ที่บ้านก็ใช้เครื่องแกงธรรมชาติ
ตามเครื่อง นั่นแหละ มันก็ใช่มันเคยกระเด็นเข้าตาไหม
เคยครับ
เคยครับ
แล้วเป็นไงแสบ
ครับ
เนี่ยโอ้โหขนาดก็เข้าตาคนยังแสบแทบตายอ่ะ
<laughs>
เนี่ยไปเข้าแต่
เพียจะไม่ตายได้อย่างไร
มันเข้าตาเพี้ยไม่เหลือหรอก
เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ เนี่ยก็เราไม่ต้องไปใช้สารเคมีมาพ่นเนี่ยต่อไปเครื่องแกงไม่มีขายในท้องตลาดเพราะว่าเกษตรกรอย่างลุงก็จะไปซื้อเอามาพ่นต้นไม้หมดเลย
ครับ <laughs> กว้านซื้อมาพ่นหมด
อย่างนี้แกงส้มแกงอะไรก็ไม่ต้องกินแล้วคุณลุง
โอ้ยไม่ต้องกินแล้วไปพ่นต้นไม้ก่อน
อ๋อ
ครับ
ครับคุณลุงครับแล้วนอกจากการวิธีการรักษาป้องกันโรคครับคุณลุงครับวิธีการเก็บเกี่ยวครับมันจะออกในช่วงหน้าไหนบ้างที่สวนของคุณลุงนะครับ
ครับ โอ้โดยมากเนี่ยมันจะออกมันก็มีหลายรุ่นนะ พอถ้าหากว่ามันถูกลมหนาวปุ๊บพวกนี้มันจะออกดอก
ครับ
แล้วก็ติดลูกถ้ามันออกแต่หัวปีนะมันจะมาขายได้อยู่ในราวเดือนมกรา
ครับ
ครับผม
เนี่ยรุ่นแรกขายไปหมดแล้วเดือนมกรา
มกรา
อ๋อ
นี่รุ่น2รุ่น3รุ่น4นะเนี่ยมันออกมา
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยออกมาพอลมหนาวมาตอนไหนมันออกช่อตอนนั้นเลยนะครับแล้วพวกนี้ก็
อืม จาก
เนี่ยสมมุติว่าเนี่ยมันใกล้จะเก็บผลประมาณเดือนหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
อยากให้มันหวานมากๆใช่ไหมโอ้ยง่ายนิดเดียว
ครับ วิธีคืออะไรครับ
เอาคูโคตที่
กลูโคส
คนกินอ่ะที่
กลูโคส
น้ำตาลเหรอครับ
คนกิน ที่มันเป็นกระป๋องเขียวๆอ่ะ
อ๋อ
ที่คนเรากินอ่ะ
อืม
กินกลูโคสเข้าไปก่อนแล้วกินไอ้นี่ตามอ๋อไม่ใช่อ๋อ
แล้ว ไม่ใช่ <laughs> แต่นี่เอาคูโคสมา2 ช้อนแกง
ครับผม
ครับ
ครับ
มาผสมน้ำ20 ลิตร
ครับ
น้ำส้มควันไม้ใส่ช้อนชาหนึ่ง
ครับ
เป็นยาช่วยจับใบ
ครับ
แล้วก็เอาไปพ่นใส่ใบของมะยงชิดมะปรางหวานเนี่ย
ครับ
อ๋อครับ
ก่อนจะเก็บผลเดือนหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
พ่น2 ครั้งห่างกันแค่7 วัน
อื
โอ้ยจะ
ม
อ๋อ
เอาหวานขนาดไหนอ่ะเพราะว่ามันดูดเอาคูโคสเข้าไปที่
อืม
อ๋อเข้าไปที่
ทางใบมันอ่ะมันใบ
อ๋อ
ครับ
มันมีปากใบ
ครับ
แล้วก็ไม่เจอ
แต่ก่อนลุงเอาน้ำเชื่อมไงไปพ่น
ครับอ๋อ
จะให้มันหวานทีนี้มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกเนี่ยมาบอกโอ้ยลุงไหวไปทำงั้นช้า
ครับ ครับ ครับ
อืม
กว่ามันจะแปลงจากไอ้น้ำตาลเนี่ยจากน้ำเชื่อมอ่ะกว่าจะมาเป็นคูโคส
ใช่ เป็นกว่าจะแปลงเป็นกลูโคส
ครับ
มันจึงจะดูดเข้าไปในต้นไม้ได้
ใช่ เราเอากลูโคส
โอ้ช้า
แล้ว
เราเอากลูโคสเข้าไปให้มันเลย
เอาคูโคสให้ตรงเลยแล้วเร็วด้วย
อ๋อ
ครับ
โอ้จะเอาหวานขนาดไหนเอาขนาดมดขึ้นเลยก็ได้
โอ้โหแล้วก็
<laughs>
ขนาด
หลังจากนั้นก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้
ใช
แล้วถ้ามันหวานงี้มันไม่ล่อพวกแมลงพวกมดพวกอะไรมากัดกินใบเหรอครับในเมื่อมันหวานนะครับ
่ โอ้โห เราก็เอาเครื่องแกงผสมด้วยที่
อ๋อ
อืมดีนะคุณลุงที่มันดูดเฉพาะความหวาน
ใช่
ใช่
ไม่งั้นมันดูดความเผ็ดไปด้วยมะปรางของคุณลุงนี่ขายไม่
โอ้ย
ใช่มะปราง
ได้เลยนะ
อย่างเงี้ย
ของลุง <laughs> ใช้แทนพริกเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวมันเข้าตามันก่อน
<laughs> คุณลุงครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยครับคุณลุงอยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรที่ปลูกมะปรางรายอื่นๆบ้างครับ
ครับ
ให้มีวิธีการดูแลยังไงรักษายังไงหรือว่าอยากจะขอมาดูสวนมาขอคำปรึกษาจากคุณลุงเนี่ยครับมาขอได้ที่ไหนปรึกษายังไงให้คำแนะนำเชิญเลยครับ
ครับ ครับ
ครับโอ้อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ใดที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
ครับ
มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องปลูกมะยงชิดมะปรางหวานก็มาศึกษาได้ที่สวนลุงไหวศรียาเนี่ยนะครับตามหมายเลขบ้านหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ
ครับ
44/2 หมู่ 6 นะครับตำบลหินทั่งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ครับ
นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 037384093 นะครับติดต่อได้ตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
ครับและสุดท้ายนี้คุณลุงมีอะไรฝากจะฝากถึงเกษตรกรผู้ที่แบบกำลังประสบปัญหาของเรื่องผลผลิตราคาอะไร หลายอย่างบ้างครับ
อืม
โอ
ครับ
คุณลุงมีอะไรจะฝากถึงพวกเขากำลังใจอะไรพวกเนี้ยครับ
้ อันนี้ ครับดีครับถ้าหากว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะยงชิดมะปรางหวานนะครับ
ครับ ครับ
ประสบปัญหาเกี่ยวกับราคาตกต่ำอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมาปรึกษาได้ที่สวนลุงไหวเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะได้รับความรู้แล้วก็เอาไปปฏิบัติตามสวนของท่านรับรองว่ารวยไม่รู้เรื่องนะครับ
รวย
ครับ
รวยจริงๆครับ
ครับ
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 วันนี้ทั้งโอและแจ็คครับได้ความรู้เยอะเลยครับจากคุณ
ครับ
ครับ
ลุงจากการที่มาลุยสวนของคุณลุงเนี่ยยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงไหวไว้ตรงนี้ด้วยครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมแล้วก็คุณแจ็คแล้วก็คุณลุงเนี่ยครับขออนุญาตไปเดินในสวนลุยสวนกันต่อว่า
สวัสดีครับ
จะมีผลไม้อะไรอีกในสวนคุณลุงนะครับยังไงก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมไว้ก่อนตรงนี้ครับ
ครับไปกันเลยครับ
ไปแล้วครับไปคุณลุงครับ
ครับครับครับ
ท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะเอ่ยคำนี้เลยครับว่ารายการของเรานั้นมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับและในมือของผมนี่ก็มีของฝากจากคุณลุงครับผม
และนี่ก็คือมะปรางหวานกับมะยงชิด
มะยงชิดครับ
นั่นเองครับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับความรู้เหมือนทั้งโอ้และก็แจ็คแต่ว่ามันหมดเวลาลงแล้วครับคุณแจ็คครับ
ครับ ใช่ครับอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการเกษตรพาลุยของพวกเราในทาง K-Station สถานีเกษตรรู้เพื่อรวยครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับมีเรื่องราวดีๆให้เราไปลุยกันถึงที่นะครับสามารถติดต่อมาได้ครับทางหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
02 967 7017 นะครับหรือว่าทางอีเมลนะครับ news@kstation.tv ครับ
ครับผมครับสำหรับวันนี้เราสองคนโอและแจ็คลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในรายการได้ในเทปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เกษตรพาลุย
เกษตรพาลุย